ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อวันนี้นะครับ ฝากเงิน 10,000 บาทกับแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 5 เดือนนะครับ ทิ้งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ด้วยเงินฝากอัตราดอกเบี้ยเทียบเท่า 1.94% ต่อปีนะครับ ฝาก 10,000 บาทจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับบุคคลธรรมดาไม่หักภาษีณที่จ่าย ใครสนใจก็ลองติดตามรับชมกันนะครับ รายละเอียดเงื่อนไขนะครับของแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 5 เดือน อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.94% ต่อปี เงื่อนไข 1 นะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาทเท่านั้น 2 บุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไปนะครับก็สามารถเปิดบัญชีได้ แล้วก็นิติบุคคลทุกประเภท บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินรับฝากสูงสุดนั่นเองนะครับการคิดอัตราดอกเบี้ยผลตอบแทน อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 1.65 ต่อปี เทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ 1.94 ต่อปีนะครับ สามารถฝากกันได้เลยนะ เริ่มฝากระยะการฝากนะครับ วันที่ 1 ถึง 30 ธันวาคม 2567 นะครับ ใครสนใจก็สามารถฝากได้เลย บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีณที่จ่ายของอัตราดอกเบี้ยนะครับ เงื่อนไขการถอนครั้งละเท่าใดก็ได้ จะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ 5 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินที่ถอนจะได้รับดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกนะครับ ภาษีหน้าที่จ่ายบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษี นิติบุคคลหักภาษีหน้าที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากร การลงรับดอกเบี้ยเมื่อฝากครบ 5 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากก็จะได้รับดอกเบี้ยไปเลย โดยดอกเบี้ยจะโอนดอกเบี้ย และยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้มีการแจ้งความประสงค์เอาไว้ณวันที่เปิดบัญชีเงินฝากประจำตัวนี้นะครับ เพราะนั้นก็รับไปได้ไม่ต้องอายใครนะครับ ตัวนี้เป็นแคมเปญส่งท้ายปี เพราะฉะนั้นมีเดือนเดียวเท่านั้นคือเดือนธันวาคม 2567 นะครับ ใครสนใจนะครับก็ไปฝากกันได้เลยนะ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ดอกเบี้ยแรงส่งท้ายปี เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 5 เดือน คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 5 เดือน อัตราดอกเบี้ย 1.65% ต่อปีนะครับจำนวนวัน 151 วันนะครับ 5 เดือน เงินต้น 10,000 บาท ดอกเบี้ยที่รับ 68 บาท 26 สตางค์ อัตราดอกเบี้ยไม่ต้องหักภาษีให้จ่ายถ้าเป็นบุคคลธรรมดานะครับ เพราะนั้นรับไปเต็มๆเลย สรุปเงินต้น 10,000 บาท บวกดอกเบี้ย 68 บาท 26 สตางค์นะครับ เท่ากับ 10,068 บาท 26 สตางค์ รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปครอบครองเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากจะมากันในทุกๆวันนะครับและแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 5 เดือนนะครับทิ้งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับมีระยะเวลาการฝากนะครับให้ฝากถึง 30 ธันวาคม 2567 เท่านั้นนะเพราะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับคิดก่อนคลิกนะครับ3ทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่1นะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก LINE อีเมลหรือ SMS ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับ 1. หาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับ 2. ให้พิมพ์ URL เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ3ทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ 1. การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด 2. โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับ 3. บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย 1213 ได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ3หัวข้อนี้ดีๆรักบนโลกไซเบอร์นะครับอาจเจอ romance scam นะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทิปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจ จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ 2 ห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ ABC นะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน 1213 นะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่าสิ่งที่ ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ